ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายโกศล ปัทมะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับผมมีเรื่องหารือเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับเกี่ยวกับการใช้ เส้นทางที่ดูแลโดยทางหลวงชนบทนะครับเส้นทางที่นม1001แยกทางหลวงหมายเลข2เชื่อม อำเภอบัวลายนะครับช่วงตำบลเมืองพะไล อีกเส้นทางหนึ่งนะครับนม3026แยกทางหลวงหมายเลข202ถึงบ้านหนองยาวช่วงตำบลห้วยยางและตำบลหนองบัวสะอาด และอีกเส้นทางหนึ่งนม6031บ้านดอนขุนสนิทถึงบ้านตะเคออำเภอคง และอีก หนึ่งเส้นทางนะครับนม1013แยกทางหลวงหมายเลข2ช่วงตลาดหนองแวงไปถึงบ้านศิริลักษณ์ช่วงตำบลหนองตาดใหญ่อำเภอศรีดาและนม4007ช่วงบ้านคูขาด อำเภอคงเชื่อมบ้านดอนลีตำบลดอนตะนินอำเภอบัวใหญ่ ซึ่งเส้นทางที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเป็นถนนเชื่อมระหว่างอำเภอและตำบลซึ่งมีสภาพชำรุดนะครับคับแคบและไม่มีไฟส่องสว่างมักมีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ดังนั้นจึงขอให้กรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคมจัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินการซ่อมแซมขยายและติดตั้งไฟส่องสว่าง เพื่อยกระดับมาตรฐานทางและเพิ่มประสิทธิภาพถนนสายดังกล่าวตลอดเส้นทางเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับความสะดวกในการสัญจรไปมาด้วยกราบขอบพระคุณครับ